สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะวันก็ได้ทุเรียนนะคะ พันธุ์ชะนีไข่มานะคะ สองลูกค่ะ นี่นะคะ วันนี้วันก็จะมาปอกให้ได้ชมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เช็คเนื้อทุเรียนก่อนนะคะว่าเอ่อสุกหรือยังนะคะ ก็จะกรีดเป็นรูปสามเหลี่ยมอะค่ะ ถ้าเผื่อยังไม่สุกเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ บ่มให้สุกแล้วค่อยแกะ อันนี้ก็คือเรามาดูกันเลยค่ะ ว้าว สีเหลืองสวยมาก ขนาดมองไกลๆนะคะ โอเค ลูกนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เราไปเริ่มปอกทุเรียนกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการปอกทุเรียนสไตล์หญิงวันนะคะ วันก็จะเอ่อผ่าเป็นซี่ๆตามร่องเขาอะนะคะ ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ แต่ก็ว่าก็ปอกคล้ายๆกันนะคะ แล้ววันก็ชอบซื้อทุเรียนมาปอกทานเองนะคะ นี่สีเหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะ วันจะไม่ค่อยซื้อทุเรียนแกะตามร้านมานะคะ เพราะว่าไม่รู้เนาะ วันชอบเอามาแกะทานเองค่ะ ไม่ยากนะคะ แรกๆก็จะยากอยู่ค่ะ แต่ชอบทานทุเรียนแกะบ่อยก็เลยชำนาญแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองน่าทานมากๆเลย อันนี้ก็วันชิมไปนิดนึงแล้วนะคะ รสชาติหวานอร่อยมากๆค่ะ และปีนี้จะบอกว่าทุเรียนทุกสายพันธุ์เลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ วันสั่งมาหลายสายพันธุ์แล้ว แต่อันนี้คือพันธุ์ชะนีไข่นะคะ มาทานด้วยกันค่ะนี่นะคะ ก็ปอกไม่ยาก วันก็ได้ทานแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากทานก็สั่งมาทานนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ร่างกายต้องการความหวานค่ะ วันก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่รับชม บ๊ายบาย ปิ๊วปิ๊ว